รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกวัย โปรดอ่านเพื่อทำความเข้าใจ
สวัสดีครับ ผมราเชน เอ็นไซครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ World Camera Live ครับผม เป็นรายการที่ทำให้โลกการถ่ายภาพของคุณ กว้าง กว้างนะ กว้างขึ้น เออ ว่าแต่พิธีกรคู่ผมหายไปไหนครับเนี่ย หรือว่าผมทำงานคนเดียวครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าวโถ่คุณล็อก
มาแล้วผมมาแล้วสวัสดีครับ ผมล็อกสมอลวิวครับ
ทำไมทำไมต้อง small view ครับเนี่ย
เอ่อมันเป็นมุมมองเล็กๆในการถ่ายภาพนะครับประหนึ่งว่าเป็นมุมมองเล็กๆของการถ่ายภาพ
อ๋อ แล้วนี่ทำไมคุณถึงมาสายครับเนี่ย คุณไปไหนมาครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้มาสายผมนั่งดูคุณอยู่เมื่อกี้อ่าเพลินดี
อ๋อ เอาละครับคุณล็อกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ
อ่า
ช่วงแรกครับเป็นช่วง up skill ครับ ผมอยากรู้ว่าช่วง up skill มันเป็นยังไงครับคุณล็อกครับ
ก็จะเป็นช่วงที่ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูการเคลื่อนไหวในวงการถ่ายภาพของประเทศไทยเรา
แล้ววันนี้ครับคุณล็อกครับคุณมี
ครับ
skill อะไรมา up ให้คุณผู้ชมดูบ้างครับ
สำหรับ Up Skill วันนี้นะครับกิจกรรมที่ผมจะพาไปดูนะครับก็จะเป็นกิจกรรมของ Sigma ที่จัดร่วมกับ World Camera ของเรา
อืม
เป็นการจัด Basic Training ให้กับลูกค้าของ World Camera ที่ซื้อ Sigma กับเราเราจะพาไปดูบรรยากาศว่าในงานเนี่ยเขาอบรมอะไรกันบ้าง
เอาละฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ครับผม
เราไปชมกันเลยครับ
มา ช่วง Up Skill สนับสนุนโดย Sigma ครับเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับบริษัทชีโร่มาร์เก็ตติ้งประเทศไทยจำกัดได้ร่วมกับ World Camera ของเราจัดอบรม Basic Training ให้กับลูกค้าที่ซื้อเลนส์ Sigma กับ World Camera ของเรานะครับงานนี้จัดขึ้นที่โรงแรม ไอบิส กรุงเทพ Riverside นะครับบรรยากาศในงานนะครับก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เป็นกันเองนะครับโดยช่วงเช้าลูกค้าที่เข้าอบรมจะได้รับความรู้เบื้องต้นจากวิทยากรรับเชิญสุดพิเศษพี่หาวต่อวงซาลวาลาช่างภาพอิสระมืออาชีพและร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบหมดเปลือกเลยทีเดียวและช่วงบ่ายเขาก็ได้จัดให้ลูกค้าได้มีการทดลองใช้เลนส์ Sigma เรียกได้ว่าเลือกกันตามสบายเลยนะครับโดยแบ่งเป็นสองฐานนะครับฐานแรกจะเป็นการถ่ายภาพแบบ portrait ฐานนี้จะมีน้องนางแบบสาวสวยมาโพสท่าให้กดชัตเตอร์กันอย่างจุใจเลยทีเดียว ฐานที่สองนะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพ macro นะครับซึ่งฐานนี้ครับลูกค้าจะได้ทดลองใช้เลนส์ macro ของทาง Sigma ที่เขาจัดเตรียมมาให้เรานะครับเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับไปฟังกันเลยครับ
ก็รู้สึกดีนะครับที่ว่าทาง World Camera แล้วก็ Shiro ครับมีการจัดกิจกรรมในการ training ครั้งนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะ World Camera นะคะที่จัดคอร์สอบรมดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็คิดว่าครั้งหน้าก็จะมาอบรมกับ World Camera อีกครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกดีครับที่ได้มา ถ่ายทอดในสิ่งที่อยากจะถ่ายทอดอะนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาที่เขา เชิญเราไปหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะ scope ว่าให้เราพูดตรงส่วนนั้นส่วนนี้อย่างนี้นะครับ แต่ว่ามาในครั้งนี้เนี่ยก็ทาง World Camera หรือทางชีโร่เนี่ยก็ open นะครับว่าถ้าพี่หาวอยากจะพูดอะไรอยากถ่ายทอดอะไรก็ตามสะดวกนะครับมันก็เลยทำให้พี่หาวเนี่ย ได้พูดอย่างเต็มที่นะครับ
โอ้โหคุณล็อกผมขอจับมือคุณหน่อยสิครับ คุณนี่เป็นผู้ชี้นำทางสว่างกับผู้ที่รักการถ่ายภาพจริงเลยนั่นเนี่ย
คุณก็พูดเกินไป มันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกคุณเชน
โอ้โห
แต่ยังไงเราก็ขอขอบคุณบริษัทชีโร่มาร์เก็ตติ้งประเทศไทยจำกัดนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับลูกค้าของ World Camera เรานะครับ
อ่าครับผมช่วงหน้าเลยครับช่วงแกะกล่องลองของใหม่ครับมันเป็นยังไงครับคุณล็อกช่วงแกะกล่องลองของใหม่เนี่ยครับผม
ถ้าพูดถึงช่วงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับเป็นของใหม่ เป็นสินค้าตัวใหม่ที่เราจะมาแกะกล่องให้ลูกค้าได้ดูกัน
วันนี้คุณล็อกมีของเล่นอะไรมาให้เล่นบ้างครับ
ของเล่นวันนี้ที่เราจะไปแกะกล่องลองกันบอกตามตรง ยังไม่รู้ครับ
อ้าวคุณล็อกคุณพูดเหมือนคุณรู้เลยนะครับเนี่ย
เราจะไปดูกันที่ World Camera สาขาลาดพร้าว
World Camera สาขาลาดพร้าวครับผม
ว่าเขามีอะไรให้เราลองกัน
เราไปดูเลยดีกว่าครับว่าที่สาขาลาดพร้าวจะเอาอะไรมาให้เราเล่นครับไปครับคุณล็อก
ไปลาดพร้าวนะ
ลาดพร้าวครับผม
ไปเลยใช่ไหม
ลาดพร้าวไปเลยครับผม
World Camera ลาดพร้าว
ไปครับ World Camera ลาดพร้าวครับผม
ช่วงแกะกล่องลองของสนับสนุนโดย Nikon
เอาละครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่ World Camera สาขาลาดพร้าวครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งตั้งอยู่ในถนนพหลโยธินนะครับ ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว อยู่ตรงหัวมุมพอดีครับ สังเกตง่ายๆ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า เอ็มอาร์ที
เอ็มอาร์ที อ่าการเดินทางไม่ยาก
ประตูสี่ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าตู้ นิคอนในสาขาลาดพร้าวแล้วนะครับ เรามาถามพี่เขาเลยดีกว่าว่าตอนนี้มีนิคอนมีอะไรให้น่าสนใจให้ลองเล่นบ้างครับ
ที่นี่มีทุกรุ่นครับน้องอยากเล่นอะไรล่ะครับ
ตอนนี้แล้วชั่วโมงนี้แล้วก็ถ้าพูดถึงแล้วหลายคนอยากลอง ผมว่าน่าสนใจสุดตอนนี้ก็คือ
ลีลีข้าวสารครับ
ลีลีข้าวสารคืออะไร ไม่ใช่ ผมจะเอา Nikon ดี แปดหนึ่งศูนย์
อ๋อนี่คอนดีแปด
อ่าเอาเอาขอ Nikon ดี แปดหนึ่งศูนย์ครับ
อ๋อครับได้
มาลองเล่นครับ โอ้โห ตัวนี้ครับ
อย่าจับครับเขาบอกว่าฮอตร้อนนะฮะ
เอาร้อน ร้อนเหรอ น่าสนใจครับ ตัวนี้น่าสนใจมากเลย
ครับผม
ตอนนี้ก็มาอยู่ในมือผมแล้ว อย่ารอช้า ไปลองเลยดีกว่าครับ ผมขอนะ
ครับผม
ไปครับไปเลยครับ
ตอนนี้ Nikon ดี แปดหนึ่งศูนย์ ก็มาอยู่ตรงหน้าผมแล้ว เราจะมาดูกันว่าในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างมาให้เรา ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วจะได้อะไรในกล่องนี้นะครับ
ครับผม
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ผมอยากเห็นครับตื่นเต้นฮะ
เปิดกล่อง เริ่มแรก เราจะเห็นเอกสารต่างๆ ในกล่องนี้ แล้วรับประกัน ซี ดี เป็นโปรแกรมแล้วก็คู่มือภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ Nikon มีคู่มือภาษาไทยลูกค้าไม่ต้องกังวลแล้วเรื่องการดูคู่มือ อุปกรณ์ในกล้องก็จะมี สายชาร์จ สาย ยู เอส บี แท่นชาร์จ ตัวล็อกสายเคเบิล แบตเตอรี่หนึ่งก้อน สายคล้องคอ สุดท้าย ตัวนี้ body ดี แปดหนึ่งศูนย์ ทั้งหมดในกล่องที่ลูกค้าซื้อ ดี แปดหนึ่งศูนย์ ลูกค้าจะได้อุปกรณ์ตามนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ จะมาลงรายละเอียดในเรื่องของตัว body ดี แปดหนึ่งศูนย์ แล้วนะครับ สัมผัสแรกเลย จากที่ได้เห็นแกะกล่องมาเมื่อกี้ หน้าตามันเลยเนี่ย ก็คือเหมือน แปดร้อย ทั่วไป เปลี่ยนแปลงไปก็จะเป็นปุ่มต่างๆ
ครับผม
ที่เขาเคลมมาว่า จะมีเพิ่มปุ่ม I ตัวนี้
ครับ
ถ้าเกิดเราตั้งค่าอะไรเรากดปุ่มตัว I อันนี้คือเพิ่มเข้ามา เป็นการบอกข้อมูลของการตั้งค่ากล้องนั้นๆ และสิ่งที่เพิ่มออกมา ก็คือจะเป็นปุ่มโหมดวัดแสงจะอยู่ตรงนี้ อยู่ในกลุ่มเดียวกับ ไอ เอส โอ นะ จะอยู่ด้านซ้ายหมดเลยทั้งหมด กิฟจับ ตัวนี้ออกแบบใหม่ ดี แปดหนึ่งศูนย์ บอกว่าออกแบบใหม่ให้จับง่ายขึ้น
อืม
และกระชับขึ้น
โอเคครับ
พอผมลองจับดูแล้วเนี่ย ความรู้สึกแรกคือ ลึกขึ้น แล้วก็เป็นยาง ช่องใส่ Memory Card ก็จะมียางหุ้มมา เป็นตัวเหมือนหนัง หุ้มมาให้เราเปิดง่ายขึ้น ช่องใส่สล็อต Memory Card เนี่ยจะมีสองสล็อต
ครับ
จะใส่ได้ทั้ง เอส ดี และ ซี เอฟ
โอเคครับ
ซึ่งเราจะใช้ในการ backup ข้อมูลได้หรือว่าบันทึกไฟล์ได้สองไฟล์
ครับผม
ไฟล์ RAW ไฟล์ JPEG อะไรเงี้ยเราก็แยกการ์ดเอาอ่า
คือรองรับทั้งสองระบบ
ถูกต้องคือให้เราใช้งานได้นานขึ้น
ครับผม
ไม่ต้องมาเสียเวลาในการเปลี่ยนเมมนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหน้าก็เพิ่มปุ่มไอ้นี่มา บี เค ที นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก ก็หน้าตาก็หล่อเหมือนเดิม น้ำหนักเบาขนาดใหญ่แต่ไม่หนักซีลมาอย่างดี กันฝุ่นกันละอองน้ำ กันฝุ่นที่จะเข้าไปในโดนตัวเซ็นเซอร์
อืมโอ้ครับผม
พูดได้ว่า body ดี แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ลุยในระดับหนึ่ง แต่ก็ดูแลกันดีๆนะอ่าไม่ใช่ว่าลุยแล้วไปลงนงลงน้ำ
ครับ
ดำนงดำน้ำไม่ได้
เมื่อกี้ผมคิดว่าดำน้ำได้นะฮะไม่ได้ใช่ไหมฮะโอเค
ต้องมีอุปกรณ์เสริมไม่ไม่ใช่ การแค่ฝุ่นกันแค่ละอองน้ำทั่วไปเฉยๆนะ
ครับผม
ประมาณนี้ สเปคต่างจาก แปดร้อย และ แปดร้อยอี
อืม
ยังไง
ครับ
ซึ่ง เราจะมองไม่เห็นภาพ ถ้าเราไม่มี ดี แปดร้อย อ่ะ เออ คุณไปเอา ดี แปดร้อย ผมหน่อย
ได้ครับทำไมคุณไม่เตรียมพร้อมอะครับ
อ่ะคุณเชนครับอ่า เออ คุณ อ่า คุณเป็นผู้ช่วยผม คุณต้อง อ่า หยิบให้ผมหน่อย อ่า หน้าตาอย่างที่ผม
อ่ะครับคุณครับ
อ่า โอเคดีมากครับ หน้าตาที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้น
ไม่ค่อยเหนื่อยนะฮะ
กับ อ่า ที่บอกว่าเพิ่มมาคือโหมดวัดแสงนะตรงนี้ ซึ่ง ดี แปดร้อย ยังไม่มี นะ ในโหมดของปุ่มวัดแสง ปุ่มตัวนี้ ดี แปดหนึ่งศูนย์ ก็จะเพิ่มมาเป็นโหมดวัดแสง จะอยู่ในโซนของ ไอ เอส โอ และ บี เค ที ตรงนี้ ก็จะถูกย้ายมาอยู่ข้างหน้าสำหรับ ดี แปดหนึ่งศูนย์ นะ การสลับปุ่มของ ดี แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะแยกมาแล้ว นะ แล้วก็เพิ่มปุ่ม I เข้ามา ซึ่ง แปดร้อย ไม่มี และ แปดร้อย อี อ่ะ ซึ่ง แปดร้อย อี แปดร้อย อี ด้วยครับ คุณเชนครับ ไปหยิบ แปดร้อย อี มาด้วยครับ
ให้ตากล้องหยิบได้ไหมครับเดี๋ยวผมหยิบให้ครับ
เออ อ่า โอเคครับ ดีมากครับ
โอเคครับมาแล้วครับ
ดีมากครับคุณเชนครับคุณเป็นผู้ช่วยที่ดีมากครับ
โอ้โหใช้สบายเลยนะครับ
อ่าชมเลยครับตอนนี้ต้องชมก่อนมองกันเผินๆแทบจะไม่ต่าง แต่อย่างที่บอกมองลึกๆแล้วนิดหน่อยเพื่อการใช้งานที่คล่องตัวขึ้นและการจับอย่างที่บอกนะนี่ แปดร้อย ก็คือระดับหนึ่งได้แล้วแต่คือ แปดร้อย อี จะลึกกว่านิคอนเขาเคลมมาว่าตัวนี้จะมาแทนสองรุ่นนี้เป็น line up ที่ต่อจาก ดี สี่ ซึ่งปกติสองตัวนี้จะครองครอง line up ตัวนี้อยู่แต่พอมาปัจจุบันนี้ณตอนนี้มี
อืม
แปดหนึ่งศูนย์ มาแทนสองตัวนี้แล้วซึ่งดีกว่ายังไงตัวแรกเลยก็คือสเปคลึกๆข้างใน
ครับ
ก็จะเป็นตัวเซนเซอร์
ครับ
เซนเซอร์เนี่ยเป็นเซนเซอร์แบบไม่มี low pass ก็คือเหมือนกับ แปดร้อย อี ตัวนี้จะดีกว่า แปดร้อย อี ตรงที่ว่าความเร็ว แปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาจะใช้ชิปประมวลผลเป็นชิปประมวลผลตัวเดียวกับ ดี สี่ ซึ่งดี
อืม
สี่ จะสูงกว่าสองตัวนี้อย่างที่บอกเป็น line up รุ่นพี่
ครับ โอเคครับ
ที่สูงกว่าเพราะนั้นตัวนี้จะเหนือกว่าตัวนี้ตรงที่ความเร็วปกติความไวต่อภาพอยู่ที่ประมาณสี่เฟรม ต่อต่อวิค
คืรับผม
อถ่ายภาพต่อเนื่อง
ครับผม
ในไฟล์ format เอฟ เอ็กซ์ คือ full frame
ครับผม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ดี เอ็กซ์ format หรือ crop ภาพมันเป็นตัวคูณเนี่ยจะอยู่ที่หก หกภาพต่อวิแต่ตัวนี้ แปดหนึ่งศูนย์ เร็วกว่า full frame จะได้ห้าวิได้ห้าเฟรมต่อวิ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น crop ตัวคูณจะอยู่ที่เจ็ดเฟรมต่อวิ ซึ่งจะเร็วกว่าหนึ่งเฟรม
โอ้ คุณนี่เป๊ะจริงๆนะครับคุณล็อกครับ
หนึ่งวิได้ประมาณได้เจ็ดเฟรมได้เจ็ดภาพตัวนี้หนึ่งวิได้
อืมชับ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 อืม
สี่ภาพ อ่าประมาณนี้ต่อมาในเรื่องของความไวแสง
ความไวแสงครับ
ความไวแสงตัวนี้กว้างมาก กว้าง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กว้างอย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
กว้างหมายถึงว่าเราสามารถเลือกการใช้งานได้ทุกสภาพแสงก็ว่าได้ตัวอื่นจะสตาร์ทที่หนึ่งร้อย
อืม
ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย แต่ตัวนี้เริ่มที่หกสิบสี่เราสามารถปรับลงได้ถึงสามสิบสองโอ้โหถือว่ากว้างมาก
กว้างมากครับ
แล้วสูงสุดได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ตัวนี้
อือหือ
คือพูดกันง่ายๆคือมืดแค่ไหนก็ถ่ายได้
สุดยอด
แต่ผมแนะนำว่าถ้ามืดมากจริงๆนะแบบไม่มีไฟนะในทงในถ้ำเนี่ย
ครับ
อย่าถ่ายเลยนอนดีกว่า ในเรื่องของวิดีโอเขาพัฒนามาเยอะมากตัวนี้เป็นถ่ายแบบ
ครับผม
Full เอช ดี ในความละเอียดแบบ Full เอช ดี ได้ถึงหกสิบเฟรมต่อวิ
อืม
ก็คือว่าได้ footage เยอะ เหมือนเราได้
ใช่
frame rate เยอะเพื่อเอาไปทำ slow motion ซึ่งตัวแปดร้อยตัวเก่า แปดร้อย แปดร้อย อี เนี่ย ในความละเอียด Full เอช ดี เนี่ยเขาจะถ่ายได้แค่สามสิบเฟรมคือจะใช้งานได้กว้างกว่า
คุณแง่ว่าสุดยอดเลยทีเดียว
สุดยอดเลยทีเดียวสำหรับในการถ่ายวิดีโอก็คือว่าในยุคปัจจุบันนี้ก็เหมาะสมมากถือว่าน่าใช้
อ่ะ ครับผม
และดีเหมาะสมกับยุคเหมาะสมกับสมัยผมว่าตัวเนี้ยก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้กับลูกค้า
เอาละครับ
ว่าได้นะครับ
สุดยอดจริงฮะ
อ่า
เราก็ได้นำมาแกะกล่องลองของใหม่กันให้ดูถึง กึ๋นกันเลย
ใช่ครับผม
ให้รู้เลยว่าในกล่องนี้ แบบนี้เป็นยังไงใช้งานยังไงแตกต่างกันยังไง
ใช่
ช่วงหน้าครับเราจะไปพบกับช่วง Pro Talk ครับเราจะไปพูดคุยล้วงลึกเค้นเคล็ดลับของเขาว่าทำไมเขาถึงเก่งถึงอยู่ในวงการถ่ายภาพได้นานขนาดนี้ ใช่ไหมครับ
อ้าวนึกว่าบ้าพูดมาซะเยอะเลยนึกว่าจะรู้
อ่ะ ไม่ครับสคริปต์ผมผมมีแค่นี้ครับ
อ่ะ เอาล่ะพูดตามสคริปต์
ใช่ครับผู้นำสคริปต์เลยครับ
ไอเราก็นึกว่ารู้พูดมาซะเยอะเลยเขาคนนี้กูรูคนนี้จะเป็นใครนั้นเราไปพบกับเขาในช่วงหน้ากันเลยดีกว่าครับ
ช่วง Pro Talk ครับ
Pro Talk ครับ ช่วง Pro Talk สนับสนุนโดย World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราอยู่กับกูรูครับผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการกล้องถ่ายภาพมาเป็นเวลานับหลายร้อยปีของ World Camera นะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ถึงขนาดร้อยหลายร้อยปี
อ้าวเหรอครับ
ร้อยปีไม่ใช่คนไรบ้าครับสวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับน้องครับ
ครับพี่เอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องครับครับผม
ครับยินดีต้อนรับสู่รายการ World Camera Live ครับครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนคงจะรู้ครับว่าหล่อไหมครับหน้าตาน่าจะดีนะฮะหล่อนะครับ
<laughs> เอางี้คำถามแรกก็จะขอถามเลยว่าเป็นไปมายังไงถึงได้มาอยู่ในวงการการถ่ายภาพ
ก็เริ่มแรกจากการที่ในวัยเด็กคุณพ่อมีกล้องถ่ายภาพ
อืม
นะแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้หยิบกล้องมาใช้นะครับก็ตัวแรกถ้าจำไม่ผิดจะเป็น
อืม
Nikon เอฟ เอ็ม เป็นกล้องที่ขึ้นฟิล์มด้วยมือ
อืม
นะต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆอ่าใช่
ประสบการณ์ล้วน ต้องใช้เองถึงจะรู้
ใช่แล้วก็ได้ออกทริปเที่ยวกับเพื่อนๆในสมัยเรียนอาชีวะเที่ยวเมาปาร์ตี้โบกรถนะ
อืม อืม เที่ยวธรรมดาอ่า โอ้โห
ชีวิตวัยรุ่น
ฉะนั้นเมื่อเรามีเมื่อเรามีกล้องปุ๊บเราก็จะเท่ไง
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นมือกล้องให้เพื่อนๆอ่า
อ่าเป็นช่างภาพ
ใช่เป็นหน่วยบริการตรงจุดนี้เขาก็เลยชอบชอบกันแล้วก็การเรียนรู้เรื่องกล้องก็ศึกษาด้วยตัวเองเป็นหลักอาจารย์เล่มแรกของผมเลยเล่มเดียวด้วยก็คือหนังสือเทคนิคการถ่ายภาพเบื้องต้น
อืม อืม อ่าฮะ
เขียนโดยอาจารย์สมานเฉตรการ
อืม
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ตีพิมพ์มากี่รอบแล้ว
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ยังมีขายอยู่
ที่ไหน
World Camera
World Camera ก็มี
มี
World Camera มีขายนะครับท่านผู้ชมครับ
มีขาย
ถ้าใครอยากอ่านเล่มเดียวกับที่พี่เอ๋อ่านมาที่ World Camera ได้โอ้ทุกวันนี้ยังตีพิมพ์อยู่
ครับ มันย้อนอดีตไปเยอะมากก็คือย้อนตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลยกล้องตัวใหญ่เท่าเท่าบ้าน
อ่าฮะ โอ้โหอันนั้นเขาเรียกกล้องอะไร ดาร์ก
ดาแกดาแก
ดาแก
ดาแกโอไท
โอ้โห
ถ้าจำไม่ผิด
สวาเป็นกล้องนะฮะตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ตัวใหญ่มากครับเป็นเป็นเขาเรียกว่า
โอ้
เป็นกล้องยุคแรกที่ เหมือนกับว่าคนอาจจะเข้าไปอยู่ในกล้องได้เลย
อ่าฮะอ๋อที่เขามุดมุดเข้าไป
อ่า ใช่ดาแกนะครับตัวใหญ่มากหลังจากจบอาชีวะมาปุ๊บเราก็ไปทำงาน
สมัยก่อน อ่า
เกี่ยวกับสายช่างโดยตรง
อ่าฮะโดยตรงไม่เกี่ยวกับกล้อง
เราเป็น อ่าเราเป็นเทคนิ technician หรือผู้ชำนาญการทางด้านการซ่อมอ่าเมื่อเมื่อทำงานแล้วสามปีปุ๊บปรากฏว่าอุปกรณ์อะไหล่ชิ้นเนี้ยที่เขาจะผลิตเนี่ยมันไม่ค่อยรับความนิยมแล้วมันจะมีการเปลี่ยนจากอนาล็อกไปเป็นดิจิตอล
เทคนิเชียนอ่า อ่า อ่า เหมือนจะตกรุ่น
ใช่ก็เลยทำให้พนักงานมีเยอะเกินไป
อ่า ก็เลยต้อง
จ้างออกซะ
จ้างออกซะอ่าใช้คำว่าจ้างออกนะ
อ่าเข้า เข้าทางปืนเลย
อ่า
<laughs> พี่ก็ออกสิ
อ่า
ได้เงินมา
จะรออะไร
นอนกินอยู่บ้านสักเดือนหนึ่งเอิญไปซื้อหนังสือ
อ่าฮะ
Shutter Photography ธรรมดาเราเป็นแฟนประจำหนังสือเล่มนี้ไง
Shutter Photography
ตอนนี้คงจะยังเคยเปิดอยู่หรือเปล่า
ยังมีอยู่
ของอาจารย์ประสิทธิ์
น่าจะยังมีอยู่อ่า
อ่ะ พี่ก็เปิดดู บกกลางขาวดำ World Camera Center หจก
ฮะ
World Camera Center รับสมัครพนักงาน
อ่า อ่าฮะ
อ่าพี่เข้าทางเลย
เข้าทางเลย
พี่มาสมัครเนี่ย วันเกิดพี่เลย
วันเกิดด้วย
สิบเอ็ด สิบเอ็ด มกรา
อ่าฮะ
เฮียบอกว่า หนึ่ง กุมภาพันธ์รีบมาทำงานแล้วกัน
โอ้โห
อ่า
รับเลยสมัยนั้นจะเป็นยุคฟิล์ม
ใช่ครับยุคฟิล์ม แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วที่ร้านจะเน้นขายฟิล์ม กล้อง
อืม
กล้องเนี่ยจะเป็นกล้องแบบยุคอนาล็อกเลย คือขึ้นฟิล์มด้วยมือทั้งหมด
อืมครับ
ก็มี
แมนนวลล้วน
อ่า Nikon เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ทู เอฟ สาม
ๆทุกรุ่น
ใช่ Canon ก็จะเป็นกล้องยุคขึ้นฟิล์มด้วยมือทั้งหมด
อยากจะให้พี่เอ๋แนะนำว่าผู้ที่ต้องการกล้องดิจิตอลสักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็น ดี เอส แอล อาร์ หรือ Compact สำหรับปัจจุบันเนี่ยถ้าใครอยากได้กล้องสักตัวหนึ่งเนี่ยจะแนะนำยังไงเวลาซื้อต้องดูยังไงแนะนำนิดนึง
เริ่มแรกเลยนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเรียนรู้เรื่องกล้องถ่ายภาพแต่อยากได้กล้อง
ครับผม อ่า
นะ ถ้าสมมุติ
ครับผม
สำหรับมือใหม่
เขาเข้ามาที่ร้านเราเนี่ยนะครับ เราก็จะตั้งคำถามก่อนว่า
อือฮึ
เราจะเสนอก่อนว่าคุณอยากได้กล้องประเภทไหน เพราะปัจจุบันนี้กล้องมันมีแตกแยกมาอีกแขนงหนึ่งที่เขาเรียกว่า mirrorless
อ๋ออ่าใช่ใช่
อ่าก็คือกล้องขนาดเล็กที่ถอดเปลี่ยนเลนส์ได้
อืมใช่
นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยกำลังได้รับความนิยมสูง แต่ถ้ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นหรือลูกค้าท่านนั้นมีมองรุ่นไว้อยู่แล้ว
อื ม
หรือว่าต้องการให้เราเปรียบเทียบ World Camera เองยินดีที่จะทดสอบกล้องหรือเปรียบเทียบรุ่นของกล้อง
ในแต่ละรุ่น
ให้ อ่าสมมุติว่ารุ่นนี้ในงบ สามหมื่นยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้
อ่าฮะอ่า ง่ายเลย
อะไรมันดีกว่ากัน
อืม
แต่เราจะไม่เราจะไม่ได้บอกว่าตัวนี้ดีกว่านะ ดีกว่าตัวนี้นะเราเพียงแต่บอก
อันนี้ไม่ดีไม่พูดเราจะไม่
ไม่เราจะบอกว่า
บอกมันไม่ได้
จุดเด่นของกล้องยี่ห้อนี้มีตรงนี้นะครับ ยี่ห้อนี้มีตรงนี้นะครับ แล้วลูกค้าเป็นคน
ตัดสินใจเอง
ใช่ ถูกต้อง
โอ
มันจะแตกฉานกว่าการที่เข้าไปแล้ว
้
คุณไปเจอเจ้าหน้าที่ที่ส่งเสริมการขายแบรนด์นั้นโดยตรง
อืมเหมือนเชียร์
ใช่ ถูกต้อง
เชียร์เป็นแบรนด์แบรนด์
ใช่
อืม
เราก็จะไม่รู้เลยว่าอีกแบรนด์หนึ่งเป็นยังไง
ใช่
ใช่ครับซุปไก่
ใช่ไหม
เออ
สกัดใช่ไหมฮะ
ใช่อันนั้นมันแบรนด์หลักเฮ้ยเฮ้ยนี่พูดถึงยี่ห้อแบรนด์ยี่ห้ออ่ายี่ห้อกล้อง
อ๋อยี่ห้อกล้องครับผมยี่ห้อกล้องขอโทษครับ
ลูกค้าทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการและสอบถามข้อมูลอย่างมืออาชีพกับพนักงานของเราได้นะครับ
อืม
ก็
ถามได้ทุกอย่างว่าง่ายๆคือแบบสงสัยอะไรถามพนักงานได้เลย
ใช่ถูกต้อง ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ยังไม่ต้องซื้อก็ได้เข้าไป
เข้าไปคุยกันก่อน
เข้าไปคุยกันก่อน เข้าไปปรึกษาก่อนว่า
ครับ
ดีดีครับ
ควรจะซื้อตัวไหน
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเอ้ยคุณคุ้นหน้าไหมครับคุณคุ้นหน้าพี่เอ๋ไหมฮะผมจะบอกให้ครับ นี่แหละครับพี่เอ๋นะครับที่ออกรายการออกรายการนะครับพี่เอ๋
แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้ครับผมเดี๋ยวจะหาผมไม่รู้ไม่จริงแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับพี่เอ๋นะครับ
แต่ ใช่แต่ไม่ใช่แชมป์นะ
แต่ไม่บอกไว้ก่อนไม่ใช่แชมป์
ตกรอบ
แค่เป็นแค่เป็นส่วนหนึ่งในรายการ
เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าได้แชมป์ตกลงไม่ได้แชมป์นะครับ
ไม่ได้แชมป์ครับ
ไม่ได้แชมป์เป็น
ไม่ได้แชมป์แต่ว่าได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เขาเรียกว่า
โอเคฮะไม่ได้แชมป์
ได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นอ่าได้เพื่อนใหม่
อืมดีกว่า
ที่เขาบอกว่าได้แชมป์คือได้แชมป์ใจพนักงานด้วยกัน
อืม
แหม
ยังไงก็ขอขอบคุณ
ครับผมนี่
พี่เอ๋
ยินดีครับ
ก็ขอบคุณพี่เอกครับ
World Camera ครับที่
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมที่สละเวลา
มาให้ความรู้กับเราแล้วก็ท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
พี่เอ๋นี่เขาเป็นคนที่แบบมีมารยาทนะครับ
แม่
หล่อยังมีมารยาทอยู่เลยครับเนี่ย
มารยาทของเราสองคนเอง
ช่วงหน้าครับช่วงโปรโมชั่น for you ครับวันนี้ครับคุณล็อกคุณมีอะไรมาให้ผมแล้วก็ท่านผู้ชมบ้างครับ
มีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ มากมายใน World Camera ของเรานะครับ
โม้หรือเปล่าครับคุณล็อก
มีจริงๆมีจริงๆนะ
เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ผมพูดจริงๆนะ
เอาอย่างนี้ ผมใจร้อนแล้วผมทนไม่ไหวแล้วไปดูเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมไปดูเลยครับ
ไปเลยเหรอ
ไปเลยครับ
ไปเลยเหรอวะ ช่วงโปรโมชั่น for you
ช่วงโปรโมชั่น for you นี่ครับคุณล็อกคุณมีอะไรมานำเสนอดีกว่าครับ
วันนี้ครับ ผมจะขอเสนอ สถานที่ถ่ายภาพ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย Magic Art Museum
Magic Art Museum อ๋อผมรู้แล้วที่อยู่มาบุญครองชั้นเจ็ดใช่ไหมครับคุณล็อก
คุณไหมคุณไหมคุณไหม
โอ้ยผมผ่านประจำ
ผ่านอย่างเดียวนะไม่ได้เข้าไป
ไม่เคยเข้า
เรามีโปรโมชั่นร่วมกันก็คือว่าลูกค้า World Camera
ครับผม
ที่ซื้อกล้องนิคอนครบ สองหมื่น บาท เราจะแจกทันทีบัตรเข้าชม Magic Art Museum สองใบ
โอ้โห World Camera
World Camera ที่เดียวครับ
ที่สุดยอดครับซื้อกล้องปุ๊บมีสถานที่ถ่ายภาพปั๊บเลยว่างั้นครับผมตอนต้นรายการคุณบอกว่ามีของมากมายมาแถมมาแจกไหนล่ะครับไม่เห็นมีเลยเลยครับ
ได้บัตรไปเลย อ่าแน่นอนใช่ครับ อ่า อันนี้แค่โปรโมชั่นแรกเท่านั้น
อ๋อครับผม
เป็นงาน
อ่า
ตอนนี้เป็นงาน Nikon Day นะครับ เป็นงานที่ช่างภาพหลายๆคนเฝ้ารอกัน ยิ่งใหญ่มากครับงานนี้ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Nikon Day เป็นวันของ Nikon ครับ
ครับผม
ซึ่งจัดขึ้นที่พารากอนชั้นหนึ่ง
อ๋อ
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับ
โอเคครับ
ในตัวงานเนี่ยครับ Nikon Day เขาจัดให้มีอุปกรณ์มากมาย ให้เรามาได้ลองได้ทดสอบกัน
ครับผม
เราอยากทดสอบเลนส์ทดสอบกล้องหรือว่าทดลองอะไรกัน ในงานนี้มีเพียบเลยครับ
อือหือ
สำหรับผู้ที่ไปงานลงทะเบียน มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลจากนิคอน
อืม
มูลค่ากว่า ห้าแสน บาท
ฮะห้าแสนเลยเลยครับ
ห้าแสน
โอ้โห
พูดกันง่ายๆคือ
ผมผมต้องรีบไปซื้อแล้วเนี่ย
ได้ได้ดีแปดหนึ่งศูนย์ที่เพิ่งออกเนี่ยห้าตัวเหมือนได้ห้าตัว
บะแล้วบะแล้ว
ห้าแสนครับ
โอ้โห
อย่าลืมครับไปลงทะเบียนกันในงาน Nikon Day แต่ยังไม่จบแค่นี้
ยังมีเหรอครับคุณล็อก
และอย่างที่บอกมีเยอะมากมาย
โอ้โห
สำหรับลูกค้าฟูจิของ World Camera เรานะครับ
ฟูจิอาหารใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเป็นอันนั้นมันอาหารญี่ปุ่น
โอเคครับผมกินด้วยนะ
สำหรับลูกค้าฟูจิฟิล์มครับอ่าต้องมีคำว่าฟิล์มด้วย
อ่ามีฟิล์มโอเค
สำหรับลูกค้าฟูจิฟิล์มของ World Camera เรานะครับทางฟูจิได้จัดกิจกรรมร่วมกับ World Camera เรา ในการจัดทริปออกไปนอกสถานที่เป็น one day trip ของฟูจิฟิล์ม นะครับใช่ครับ
One day trip
กิจกรรมนี้ลูกค้าจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คือฟรีตลอดทริป
อืมจริงเลยคุณล็อกฟรีหมดเลย
หนึ่งวันครับผมฟรีหมดทุกอย่างครับ
อาหารการกิน
ทุกอย่างครับ
โอ้โหสุดยอดจริง
ลูกค้าเพียงแค่เข้าไปดูรายละเอียดในตามช่องทางนี้ครับที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับอ่าตามตามนี้นะครับ
แน่ด้านล่างนะครับ
แล้วก็ร่วมสำรองที่นั่งได้เลยนะครับฟรีครับวงเล็บ
เรียกได้ว่านะครับเป็นลูกค้าของ World Camera นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ครับผม
มีทั้งโปรโมชั่นครับคุณล็อกมีทั้งกิจกรรม
ใช่ครับ
คือเอาง่ายๆว่า World Camera นี่ใส่ใจทุกรายละเอียดกับลูกค้าเลยนะครับ
อ่าใช่ครับแน่นอนจริงครับเพราะว่าลูกค้าของ World Camera ทุกท่านคือคนสำคัญของเรานะครับ
ครับ สุดยอดมากครับเอาละครับคุณล็อกสำหรับวันนี้ครับ
ครับผม
ก็หมดเวลาเราสองคนแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากดูเราสองคนอีกก็สามารถติดตามเราสองคนได้ทาง
อ่าติดตาม ช่องทางข้างล่างนี้ที่ขึ้นอยู่ข้างล่าง
นี่ ผมอยากผมผมอยากเล่นมากเลยนะฮะไอช่องทางเนี้ยเท่ดีนี่เห็นเขาเล่นกันผมอยากเล่นบ้าง
เห็นดาราเขาชี้กันอ่าชี้ไปครับ
อ่าครับ
ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับอ่า
นี่นะครับโอเค สำหรับวันนี้ครับผมราเชน เอ็นไซด์ครับ
ผมร็อกสมอลวิล ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดี ห้า สี่ สาม สอง
โอ้โหคุณล็อกผมขอจับมือคุณได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
คุณนี่สุดยอด
คุณก็พูดเกินไป สตาร์ทแล้ว ออกมา
สำหรับวันนี้ครับผมราเชน เอ็นไซด์ครับ
ผมร็อกสมอลวิลครับ ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออีกรอบ
Helsinki Artsin.